อ้ายสาลีสิเว้าอันหนึ่งสู่พี่สู่น้องฟังเด้อ <laughs> ตอนอ้ายสาลีไปกรุงเทพฯเนาะ ไปกรุงเทพฯ ไปเอิ้นแบงคอกนั่นแหม <laughs> ที่ว่าอ้ายสาลีอยากไปนำหาพ่อนะ อ้ายสาลีอยากไปนำหาพ่อ ถามเขาเจ้าว่าจั่งใดจั่งสิไปนำหาอีพ่อได้ ซั่นดอก อีพ่ออ้ายสาลีเป็นคนต่างประเทศ เพิ่นก็อยู่พัทยาว่าซั่น ซุมยายว่า ถามยาย ยายเพิ่นก็ว่า พ่อมึงเป็นฝรั่งอยู่พัทยาเด้อว่าซั่น อ้ายสาลีก็เลยถามทางเขาเจ้า เขาเจ้าก็บอกกัน อ้ายสาลีมากรุงเทพฯ มากรุงเทพฯซะก่อนเด้อ จั่งค่อยต่อรถไปว่าซั่นว่า อ้ายสาลีก็ดีใจก็ฟ้าวมาซะเนาะ ได้เงินค่ารถแล้ว <laughs> ตัดอ้อยไฟไหม้แล้ว แล้วก็ได้เงินค่ารถแล้ว อ้ายสาลีก็ฟ้าวมา แล้วลงรถกรุงเทพฯปั๊บเนาะ ลงรถกรุงเทพฯ มันเดิกๆ เด้พี่น้อง มาฮอดเดิกๆ เนาะ เดิกๆ กัน บ่ฮู้สิไปไสเนาะ ก็ย่างออกจากกัน เพิ่นยังหมอชิตมานั่นล่ะ ย่างออกจากหมอชิต ย่างมานำทางไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ป๊าด บ้านเมืองเขาเจ้าเป็นตาอยู่ตั๊วเนาะ มันมีแต่หลังใหญ่ๆ แหม ป๊าด อ้ายสาลีเกิดมา อ้ายสาลีก็บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น เฮ็ดเฮือนอะไรมาเฮ็ดหลังใหญ่กะด้อกะเดี้ย ป๊าด สูงเกินเทิน จักว่าจักชั้นเป็น 10 ชั้น 20 ชั้น 30 ชั้น 40 ชั้น อ้ายสาลีก็สะออนเนาะ ผมสิแจ้งแล้วล่ะ แจ้งพุ่มพูแล้วล่ะ อ้ายสาลีก็สะออนก็ยืน กำลังสิยืนนับเบิ่งตึกเขาเจ้าซั่นดอก เขาเจ้าคือเฮ็ดได้หลายชั้นคักกะด้อกะเดี้ยแท้ซั่นดอก กำลังสินับ กำลังนั่นซั่นดอกกัน เด็กน้อยอัน คนหนุ่มผู้หนึ่งแหม ท้วงอ้ายสาลีแหม ถามอ้ายสาลีว่าเป็นผู้ใดคือแต่งตัวจั่งซี้ว่าซั่นว่า อ้ายสาลีก็จะว่าอ้ายสาลีเพิ่งมาจากบ้านนอก อ้ายสาลีก็ว่าจั่งซี้ดอกว่า <laughs> อ้ายสาลีจะมานำหาอีพ่อซั่นดอก จะไปพัทยาซั่นดอก ก็เลยถามทางเพิ่น เพิ่นก็บ่ทันบอกทางดอก ก็ซี้ไปทั่วไปทีปนั่นล่ะ ก็เลยว่า อันลุง ลุง ว่าซั่น อ้ายสาลีเอิ้นลุงนะ หาขวย <laughs> ลุง ลุง ลุงมาจากบ้านนอกว่าซั่นนะ <laughs> ลุงจะมายืนนับตึกเขาเจ้าจั่งซี้ไม่ได้นะ ว่าซั่น ว่าท้วงอ้ายสาลีแหม โอ้ย อ้ายสาลีก็ตกใจซะเนาะ โอ้ย อ้ายสาลีบ่เคยมากรุงเทพฯจักเทื่อเนาะ อุ้ย แดด <laughs> บ่เคยมากรุงเทพฯจักเทื่อนะ นับตึกก็สิบ่ได้ว่าซั่นนะ อ้ายสาลีก็เลยถามเพิ่นว่า มันสิเป็นอีหยังครับ อ้ายสาลีก็ถามอย่างสุภาพนั่นล่ะ บอก ไม่ได้นะลุง ไม่ได้นะ มันผิดกฎหมายนะ ว่าซั่น ว่าอ้ายสาลีมานับตึกผิดกฎหมายว่าซั่น นี่ผมต้องแจ้งตำรวจนะ ว่าซั่นว่า ว้าย อ้ายสาลีก็ตกใจนะเนาะ ย้านตำรวจกะด้อเนาะ เฮ้อฮา อ้ายสาลีก็เลยว่า คุณพี่ คุณพี่ อย่าฟ้าวแจ้งนะ ว่าซั่น อ้ายสาลีว่าเนาะ ฟ้าวแจ้งตำรวจนะ อ้ายสาลีเพิ่งมาจากบ้านนอก อ้ายสาลีไม่ฮู้ภาษานะ อย่าแจ้งตำรวจเถาะ อ้ายชาลีไม่มีเงินเสียค่าปรับ ว่าซั่นว่า อ้ายชาลีก็บอกเพิ่นเนาะ ร้องเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นเห็นใจเนาะ เงินค่ารถก็จักสิฮอดพัทยาหรือบ่บุหั่นนะ เพิ่นก็เลยว่า งั้นเอาอย่างนี้นะลุง ว่าซั่นว่า เอิ้นอ้ายชาลีลุงอีกแล้ว <laughs> เอาอย่างนี้นะลุง ถ้าลุงไม่อยากให้ผมแจ้งความ ไม่อยากให้ผมแจ้งตำรวจ พะนะ ขู่อ้ายชาลีเนาะ ลุงจ่ายตังค์มาให้ผม ว่าซั่นว่า เมื่อกี้ลุงนับไปกี่ชั้นแล้ว ว่าซั่นว่า ถามลุง ถามอ้ายชาลีนะ อ้ายชาลีก็ว่า ผมเพิ่งนับไปได้ 10 ชั้นเองครับ เพิ่นว่า งั้นเอามาชั้นละ 10 บาท ว่าซั่นว่า ขู่เอาเงินอ้ายชาลีเนาะ อ้ายชาลีก็ย้านลาวแจ้งความเนาะ ย้านลาวแจ้งตำรวจเนาะ อ้ายชาลีก็ให้ลาวตั๊วเนาะ จกให้ลาว 100 แล้วว่า 10 ชั้นเอามา 100 ลุง ว่าซั่นว่า ก็จกให้ปั๊บนะ เพิ่นก็สั่งเสียลุง สั่งเสียอ้ายชาลีพร้อมเด้ คราวหลังอะลุงอย่าไปหาเดินนับ ยืนนับตึกเขาอีกนะ เสียเงินอีกนะ ว่าซั่นว่า ครับ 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 ต่อไปนี้อ้ายชาลีจะไม่นับอีกแล้วครับ ซั่นว่า อ้ายชาลีก็ฟ้าวย่างไปขึ้นรถเลย ว่าซั่นว่า อ้ายชาลีก็ฟ้าวย่างไปขึ้นรถ <laughs> คิดในใจ <laughs> ไอ้คนกรุงเทพฯมันซั่วปานนี้ตั๊ว อ้ายชาลีว่า <laughs> อ้ายชาลีนับไปได้ 50 60 ชั้นแล้ว <laughs> ตั๋วว่านับได้ 10 ชั้น เสียอ้ายชาลีเสยแหม <laughs> โอ้ย คนกรุงเทพฯมันซั่วคักซั่วแน่ กะด้อกะเดี้ยแท้